เพราะมันแค่เหลือมาที่นี่เลย เพราะว่าเพิ่นได้ปรับดินอยู่ปรับดินข้างๆก่อน
นี่ไงมันต้องไปปรับตรงนี้ใช่นี่นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เออปรับข้างๆก่อนให้มันไอ้นั่นพอดีก่อน
เนี่ย
ปรับดินข้างๆให้มันเสมอกันอ่ะ เพราะว่าเวลาวางแบบมันจะได้ไอ้เหล็กมันจะพอดีกรอบมันความสูง
นะครับรับชมคลิปแล้วก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ
กำลังปรับให้ครับงามบาทนี่โอ้แจ๋ว แจ๋วเราครับบาทนี่
ก็เลขสองเต็มก็เลขสามเต็มเนี่ยแล้วมาพอได้แบบนี้นะ
แต้ว
มาตอกมาเตว
ความผิดพลาดของ
เอฟ ซี ชอบสีอะไรฮะถ้าให้ถ้าให้โหวตนะฮะแล้วเลือกนะแค่หนึ่งสีนะฮะ
เอ้ย เรียกเราเฮ้ยหนู
หนึ่งสีแดงนี่นะครับ
อย่าบานซื้อขวดเราเลยหนู
สีแดงสดเลยนะครับผมนะครับ สองสีบานเย็นนะฮะสีบานเย็นนะคือสีนี้เนาะนะฮะ
บันไดขึ้นสวรรค์
สามสีชมพู
สาธุ
ห้าสีเหลืองนะสีเหลืองนะห้านะครับผม
ตอนฝากคุณลุงเด้อ
หกสีส้มนะทุกคนสีส้มนะเจ็ดสีแสดนะฮะ
เออแล้วทำไมเราไม่ขี่รถออกมา
แปดสีโอโรส อืมสวยงามมากนะฮะ อันนี้คือดอกสร้อยไก่นะครับแต่ที่บ้านพี่เสือเรียกหงอนไก่นะแต่เมื่อเช้าคนขายเขาบอกดอกสร้อยไก่นะ
ด้วยมาแล้ว
แล้วก็ดอกคอสมอสนะฮะคือดอกดาวกระจายนะฮะ โอ้ นี่นะครับ งดงามมากนะครับ แล้วก็ เสี้ยนฝรั่งนะครับดอกเสี้ยนฝรั่งนะฮะ โอ้ทำไมมันมีกลิ่นหอมนะทุกคนคล้ายๆยาเลยนะครับ เป็นกลิ่นหอมอ่อนๆฉุนๆเล็กน้อยนะฮะ ครับผมมาลุงวางมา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  สวยงามมากเลยนะฮะเมื่อเช้าลงเรียบร้อยเสร็จแล้วพอลงปุ๊บ เราก็เอาน้ำมารดนะฮะเพื่อให้เขาฟื้นนะครับเพราะว่า
อันนี้รดน้ำเรียบร้อย
ใช่เพราะว่าเขาเอาขึ้นรถตั้งแต่เมื่อวานตอนเช้าถึงเที่ยงแล้วเขาก็ออกจากจังหวัดเลยตอนสี่ทุ่ม นะครับห้าพันต้นขนมาใส่รถปิกอัพหนึ่งคันนะครับ เขาก็เลยแบบเหมือนแบบน็อกนะฮะ ไม่ได้หายอกหายใจนะฮะ อันไหนครับ ดอกสร้อยไก่ ดอกสร้อยไก่ อะไรนะ นู่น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 เสี้ยนฝรั่ง ดอกเสี้ยนฝรั่ง อันนี้ดาวกระจาย นะส่วนดาวเรืองของเราก็บานสะพรั่งแข่งกันนะครับ แต่ละต้นก็มีหลายดอกนะฮะแต่ละดอกก็บานแข่งกันนั่นเองนะโอ้โห นะกว่าจะยอมแพ้กว่าจะน้อยหน้ากันนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ นะวันนี้ทีมช่างไม่ได้มาทำงานนะฮะ น่าจะเป็นวันหยุดพักผ่อนของเขาเนาะนะครับผม นะแต่เมื่อคืนเขาก็โอ้โหทำถึงสามสี่ทุ่มนะกว่าจะกลับนะหลายท่านคงเห็นใน ไลฟ์สดนะของช่องสรายุทธพุทธศิลป์นะทีมงานหนุ่มสาวรุ่นใหม่ไฟแรงนะฮะ นะโชคดีที่ตอนนี้มีลุงหว่างกับแอดบัตนะฮะมาช่วยงานด้วยนะครับผม นะพรุ่งนี้เราก็จะต้องช่วยกันปลูกนะ
ครับ ห้าพันต้นเนาะ
เออเราต้องการมือขุดนะฮะ
ครับผม
เรื่องปลูกไม่เท่าไหร่ไอ้เรื่องขุดนี่แหละโอ้โห
เออ
ตอนปลูกดาวเรืองก็ นะระบบมือกันไปนะ
อืม
รอบหนึ่งแล้วนะฮะ
ก็ต้องผลัดเปลี่ยนกันนั่นแหละเออทั้งขุดทั้งปลูก
โอ้นี่ในมุมนี้สวยมากเลยลุงหว่างนี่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 
โอ้เนาะ
นี่นั่งแบบนี้นั่งแบบนี้นี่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 
ไหนไหน
นี่แล้วก็ส่องไปแบบนี้เห็นองค์ปู่โอ
เออ เออ้โอ้โหสวย
สวยงามมาก นี่ เอฟ ซี ดูนะฮะเห็นไหมครับ
ครับสวยงามงามเลยครับสิ้
โอ งดงามมากนะครับ
อันนี้ อันนี้ดอกผักเสี้ยนยักษ์
นี่แหละเสี้ยนฝรั่งเสี้ยนฝรั่ง
โอ้เสี้ยนฝรั่ง
เออเสี้ยนฝรั่งนะฮะมันจะมี
อ๋อ
ดอกสีขาวสีชมพู
เออสีม่วง
นะสีม่วงนะฮะ
อ๋อมีหลายสี โอ้เป็นดอกไม้มงคลนะเนี่ย
มุมนี้ก็สวยนะทุกคนดูนะ โอ้นี่นะฮะ นู่นใครมาหนุน โอ้สตอรี่นั่นเอง โอ้สวยสวยสวยนะทุกคนดูนะครับ สวยสวยสวย นี่ขนาดยังไม่ปลูกนะถ้าถ้าปลูกเสร็จแล้วจะสวยกว่านี้อีกนะฮะ
มาละแม่มาแม่ อย่านะกำลังฟิตเลยนะ เดี๋ยวเติมพลังก่อน เอาอีกแล้ว
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปแล้วก็ดูโฆษณาให้นะครับกดไลค์กดแชร์นะฮะ ให้กำลังใจยูทูบเบอร์สายลุงพลทุกคนทุกช่องนะฮะ
มัดแต่แม่จะมัดที่ตัวนั่นน่ะ
โอ้แดดร้อนมาก โทรศัพท์พี่เสือมันร้อนด้วยนะคนนะกล้องเลยมันจะมีมัวบ้างไม่ชัดบ้างนะต้องขออภัยท่านที่รับชมคลิปด้วยนะ เดี๋ยวสงสัยต้องพักเครื่องนี้ก่อนนะ เอาอีกเครื่องหนึ่งมาถ่ายนะจะได้ชัดๆเนาะ แล้วก็นะอย่าลืมสั่งซื้อสินค้านะบริษัทบนโอโฮมซับจำกัดนะฮะ ที พี Skin ที พี Coffee ซีบัคทอน Plus Beta กูแคร์นะหมายล่าสุด ที พี โกโก้และก็เสื้อโปโลองค์ปู่ปาริจิตนะศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ดูโฆษณาให้ยาวๆด้วยนะครับผมนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบกดข้ามนะครับ โอ้สีทองเนาะทุกคนดู สีทองขององค์ปู่นะเมื่อ เจอกับแสงอาทิตย์นะฮะ จะมีความเงาวิบวับวิบวับวิบวับอ้าว เอฟ ซี กลับแล้ว นะคุณแม่ เอฟ ซี ที่นำมากันสามคันรถนะสิบกว่าท่านเมื่อเช้านะฮะกลับแล้วนะ โอ้ทำไมดอกนี้มันใหญ่กว่าเพื่อนเลยอ่ะ เอฟ ซี ดู โอ้ โอ้โหอันนี้โอ้โหแข่งกันนะฮะ แข่งกันนะฮะโอ้โห สวยมาก สวยจริงๆนะฮะทุกคนนี่นะฮะความสวยงามที่เกิดขึ้นนะรับรองได้ว่าก่อนถึงวันฉลององค์ปู่นะฮะต้องงามกว่านี้อีกหลายเท่าเลยทีเดียวนะครับ ขอบคุณที่ให้กำลังใจเสือพาไปนะกดไลค์กดแชร์ดัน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 หนึ่งแสน subscribe เร็วๆนะครับ สวัสดีครับผม